อะไรเราเป็นกบอาโดดอ๋อจุ๊บอุ้ยเก็บตรงเก็บแต้มจุ๊บอ๋อ ยังไงอุ้ยขาเป็นคนโอ้ยเราคือเจ้าชายกบไง จุ๊บจุ๊บคบกลายเป็นคนอย่างงี้เปล่าดูดปากพี่ ดีมากน้องสาวอีกคนมา ของโจงของจริงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แปลกๆไม่น่าผู้หญิงแหละผมสั้นนะไอ้กล้ามเป็นมัดเลยโอ้โหเว้ยแม่ ด่านถัดมาเฮ้ยเดี๋ยวมันข้ามมาด่าน3แล้วด่าน2กูยังไม่ได้เล่นแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้มันบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ยโอเคจับมาด้วยมาจุ๊บไม่น่าต่างกันมากนะด่าน2นะคุณผู้ชมนะอย่าว่ากันเลยแม่งบั๊กที่หายเกมเลยเอาเก็บรองเท้าอุ้ยรอบนี้มีรองเท้าเอ้ยเอาไว้แขนมาแล้วเฮ้ยเอารอบนี้มีตัวนะเอ้ยโอ้ยหาต้องมา <laughs> ดูด น้องสาวโอ้พี่แต่งตัวหล่อๆแป๊บน้องก็จุ๊บโอ้ มงกุฎนี่ เป็นไงหล่อเฟี้ยวเกี๊ยวทอด ของจริงเฮ้ยไอ้ที่กลัวไม่ใช่ละ มันดูดปากเอ๋มันไอ้โหลนนั่นใครไอ้เกมมันเกเรวะโอ้ชมผมแปลกๆกันเลยเฮ้ยเอาละมาลองอีกรอบโอ้ชมเมื่อกี้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะเป็นผู้ชายด้วยกันเราต้องเก็บให้ละเมียดละไมละเมียดละไมให้เราไม่เอารองเท้าใช่เมื่อกี้ผมว่าเก็บเกี้ยงนะผมว่าเก็บเกี้ยงแล้วดูดแบบ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆนะเราลองไม่หยิบแบบว่าเสื้อผ้าไหมคุณผู้ชม ไม่ใช่ผมว่าแต้มมันจะได้น้อยๆไงแต่ได้คู่กับผู้ยงผู้หญิงนะยังไงนี่ปึ๊บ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 นี่เฮ้ยได้จริงโอ้ยดูด ของดี เนี่ยอะไรขึ้นมาจังเลยนะเฮ้ยออกไปเฮ้ย เล่นต่อเฮ้ยโอ้มันคืออะไรผู้ชมมันคือแบบว่า จัดคะแนนอันดับเหรอเฮ้ยมันคืออะไรอะ no thank เลยนะthank you นะเอา bug เดียวเฮ้ยเอาละด่านที่4มาแล้ว bug ที่หายไว้วอดหมดโอ้เก็บรองเท้าเลยไม่ใช่เก็บไอ้กางเกงนี่โอ้รอบนี้มามีกางเกงโอ้ยกางเกงตูดขาด กางเกงตูดขาดโอ้จุ๊บไปหน่อยโอ้ยเบลเลอร์เบลเทอร์โอ้ยของดี เก็บมงกุฎหน่อยพี่ราชากบน้องจุ๊บพี่เฮ้ยเก็บเกี้ยงเก็บเกี้ยงนี่รุ่นนี้ไม่พลาดชุดแดงนี่น้อง โคตรหล่อโคตรเท่คือมาจังหวะนี้คนสุดท้ายดีแก แปลกๆกันเนี่ย แปลกๆมันบ่ใช่เด้อเอาละด่านที่5คุณผู้ชมโอ้โหพักแม่งกระจุยกระจายเฮ้ยนี่เก็บแบบดิจิตอล หลบรอบนี้อบรอบนี้บอกเลยว่าเก็บเกลี้ยงเจ้าชายกบไม่พลาดเฮ้ยงูโถ่เอ้ยไม่ได้เก็บไอ้งูมาได้โชว์แล้วตายแล้วคุณผู้ชมนะนี่กางเกงนะ เฮ้ยอย่าพลาดไม่ได้รุ่นนี้ไม่พลาดนี่ คนสุดท้ายหรือเปล่ารอบนี้ ไอ้เหี้ยลงที่ไหนเนี่ย พี่ชื่อสมพงษ์นะจ๊ะ โอ้ยเว ไอ้พงล่อกูแล้วเอาละด่านถัดมาคุณผู้ชมเฮ้ยรอบนี้มีผู้ชายดิกูลองดิ เผื่อได้จบด้วยผู้หญิงนะ ดูดพี่น้องแว่น <laughs> นี่อะไรเนี่ยอุ้ยน้ำหอมอะไรน้ำหอมอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมเฮ้ยกลับเป็นกบเหรอกลับเป็นกบเหรอนี่ จุบพี่ทีจ้า โอ้ยน้ำหอมน้ำหอมปีศาจเฮ้ยมันกลับเป็นกบอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยเว้ยน้ำหอมเวนเอาแล้วรอบนี้ยังไงครับครึ่งกบครึ่งคนโอ้โหได้หนูน้อยคนนี้โอ้ยดีนะเนี่ยประเสริฐสีมันดีเด้งคือไอ้เกมติ๊งตองอย่างเงี้ยนอกจากระบบเกมมึงจะกากแล้วมึงก็ปัญหาเยอะอีกโอ้โหชิบหายโอเคมาได้เอาละรอบนี้ไม่น่ามีปัญหานะคุณผู้ชมนะนี่โดดโยงเลยมันนี่ รอบนี้จุ๊บพี่ทีว้า ชุดแดงไปหน่อยนี่ไอ้จุ๊บพี่ทีโอ้โหคนนี้ทรงดีอุ้ยหลบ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 แล้วกางเกงเอารองเท้าไปได้โอ้ยเวน เอ้ยเก็บพอเยอะเก็บพอเยอะนี่โอ้โหกูอยากจะรู้จริงว่าบ้านปลายเกมหานี่มันไปจบยังไง ไอ้คนส่งเกมปัญญาอ่อนมันก็สขยันส่งมาเก่งนะพี่ลองเล่นเกมนี้หน่อยโอ้โหกูไม่คิดว่ากูจะมาเจอสภาพอย่างนี้เหมือนกันนะว้ายรอบนี้นักกีฬามันเลยเวน ดูดกูเพลินไอ้เวนเอ้ย ไปเอาไปครับจังหวะนี้โอ้โหรอบนี้มาครับโหพิ้วๆเลยนะโอ้โหกางเกงโอ้ยกางเกงไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรครับไปลองจุ๊บพี่ก็พออุ้ยนี่ขอหน่อยขอแขนหน่อยเนาะ นี่มีขวาแขนขวาเนี่ยคนต่อไปน่าจะหำหลบปุ๊บดิจิตอลมาหำหน่อยนะหำมาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้หัวมันเฮ้ยรอบนี้มาครบนะแต่ไม่มีกางเกงไม่เป็นไรเราไม่แคร์นะรอบนี้ก็ลองสาวๆคนไหนมาหาพี่ทีสาวๆไอ้เหี้ยมึงอีกแล้ว เฮ้ยไปมาไงเนี่ยโอ้โหตอรี่ตอลาลาลาล่ามาแล้วเอาเฮ้ยมันกลายเป็นปลามาแล้วเฮ้ย คุณผู้ชมเฮ้ยมันเกมห่าแล้วนะ เฮ้ยเอากูออกไป แม่เย็ดกูเล่นไปแม่งโฆษณาเป็นล้านโอ้ยกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วไอ้เกมพี่อะแม่เย็ดเลยเอ้ยโอ้โหขากูหายก็เวนโอ้โหรีบจุ๊บพี่ด่วนเลยน้องสาวโอ้โหเฮ้ยจุกปุ๊บนี่ไปโอ้โหดิจิตอลนี่มันกินพลังชีวิตเราคุณผู้ชมนี่แปลว่าไอ้เกมไอ้นั่นน่ะไอ้เสื้อผ้าเราต้องเก็บนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่แบบดีทรงดีไซน์เราจะไม่ชอบแล้วต้องเก็บแล้วให้มันแบบว่าเอาไว้ทำลายเราโอ้ย ไปครับจังหวะนี้ไปต่อคุณผู้ชมทุกท่านโอ้โหเวนไอ้กบหานี่ก็เก็บอันนี้ไปเก็บครับคุณผู้ชมเราลองนะเราลองแล้วเราแบบว่าเป็นกบไปเอาเฮ้ยหลบไม่ทันเฮ้ยโอ้โหเวนเลยเอาเก็บไปโอ้โหเดี๋ยวลองรอบหน้าถ้าเป็นกบดิดูที่ว่าจบด้วยการเป็นกบมันจะเป็นยังไงนะ ดูที่ว่ากลายเป็นกบเลยมันจะได้คู่ใครคู่ครองอันนี้เราลองแบบว่าเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยดูเฮ้ยโอ้ยดีกว่าที่คิดนะดีกว่าที่คิด กูลองได้กูลองได้ เอาดิให้กูแต่งตัว อีถั่วกูแต่งตัวมึงนี่ แม่งจบตาหนึ่งโฆษณาขึ้นทีหนึ่งไอ้เวรเฮ้ยเอากูจะไม่ไปกบเดี๋ยวกูลืมอีกโอ้เอาละรอบนี้นะคุณผู้ชมทุกท่านนะไอ้เกมนี่นะผมจะลองนะไม่จุ๊บทุกคนแล้วเราจะดูที่ว่าเราเป็นกบ 100% จนถึงที่จบเนี่ยเราจะไปยังไงนี่ไม่เอานี่ด้วยเฮ้ บอกเลยไม่เอาอะไรเลยนะไม่เอาเลยเอาตายหาแม่ง เกมอะไรเฮ้ยเกมอะไรเฮ้ยเหมือนเคยเล่นแปลกๆคุ้นๆโอ้ยเกมสตรีด้วยว่ะเฮ้ยโหลดเลยโหลดเลยเฮ้ยโหลดแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะโอ้โหตีเพี้ยเลยโอ้โหเงี้ยงโหลดแล้วคุณผู้ชมโอ้โหทะลวงไม่ดิทะลวงไม่ดิโอ้โหชีวิตคู่ทีดีนะเหมือนเคยเล่นนะนี่โหลดแป๊บ <laughs> โอ้แม่งบักกระจุยกระจายแล้วโอ้เกมเอ้ยแม่งส่งอะไรมาให้กูนะแข่งเกมไม่เป็นไรนี่เราโดดข้ามก่อนเราเป็นกบนะจนถึงสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเราจะเป็นกบนะผมไม่ไปเอาใครนะนี่เราเก็บมาก่อนนี่ให้มันทำลายเอา อ๋อเราต้องมีแขนมีขาหน่อยนึงเหรอโอเคโอเคเอาละจุ๊บไปจุ๊บไปไอ้หนุ่ม สักทีสักทีปึ๊บปึ๊บกลางๆได้อยู่ได้อยู่นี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 ่เฮ้ยมันต้องเอาสองชีวิตปึ๊บเก็บไปก่อนสองชีวิต สองชีวิตได้อยู่นะเพราะมันมีไอ้งูด้วยโป้งกินไม้ไอ้งูไอ้งูไอ้งูเฮ้ยไอ้งูกินอ้าว ไอ้จ้าไอ้งูไม่ต้องชนก็ได้นึกผมนึกว่ามันจะเลื้อยมากัดคุณผู้ชม โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งหลอกนี่หว่าเฮ้ยมันเกมเหี้ยนะเล่นแม่งเลยเกมนะเฮ้ยอะไรวะนี้ครับดูดกันอยู่โอ้ยโอ้โหสบายละฮึมสบายละฮึมยังไงยังไงยังไงโอ้ยหนุ่มมือผิวมือผิวโอ้มือนี่ไอ้ยังมันจะไฟเผาอะไรแล้วเดี๋ยวก็งานจบหรอกไอ้เวน เอาโอ้โหมึงมันกระจอกกันวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันกระจอกแท้วะมึงโง่ยิงโหลดแป๊บไอ้มึงเจอกูเกมนี่ โอ้ดีๆกูจะจบไปเนี่ยไอ้เฮ้ยเอาขาข้างเดียวพอคุณผู้ชมสรุปข้างเดียวพอนะไปตรงกลางเลยตรงกลางยาวๆเลยงานไวเลยงานไวเลยงานไวเลยโดนพิษทีนึงพอจบโดนพิษทีนึงพอจบเลยนี่โดนพิษปุ๊บโป๊ะขากลับมาเป็นกบแล้วคุณผู้ชมตอนนี้จังหวะนี้ไอ้กบเวดี้ได้กลายเป็นกบแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วกบเป็นยังไงครับเข้าเส้นชัยด้วยการเป็นกบปึ๊บโอ้โหสมหวังเวลี่กูด ลบทิ้งได้เกมสตรี